อ่ะ
ผมผมเป็นคนไว้ตำแหน่งเอง
ครับ
เพราะผมเป็นคนเขียน
อืมอืมทีนี้หลักการว่าแต่ละต้นไม่เท่ากันลุงอี๊ดต้องดูอะไรยังไงนะเมื่อกี้บอก
ถ้าเราเราจะไว้ลูกเราต้องดูสภาพกิ่งสภาพใบ
อ่า
สภาพต้นว่ามันควรจะเลี้ยงได้เท่าไหร่
ครับ อืมอืม
ถ้าเราไว้เกินความจะเป็นไปมันก็เลี้ยงไม่ไหวมันก็เล็กไซส์มันจะไม่ได้
อืม อืม
มันจะเป็นตกไซส์
อืม
ถ้าตกไซส์ราคามันหายไปครึ่ง
อืม
สมมติว่า เขาขอจำกัดเขาว่าอย่าให้ต่ำกิโลแปด ถ้าต่ำกิโลแปดแปดขีดเนี่ย ราคามันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะของราคาที่เหมา
อืมอืม
สมมติเหมากันราคาสองร้อยสองร้อยยี่เงี้ย สองร้อยยี่สิบเนี่ย ถ้ามันต่ำโลแปดขึ้นมาเนี่ยเราว่าเยอะเกินไปมันต่ำมาโลแปดเนี่ยมันจะหายไป อย่างน้อยก็ต้องเหลืออยู่แค่ร้อยหนึ่ง หรือประมาณถ้าครึ่งราคามันก็แค่ร้อยสิบ เนี่ยมันจะหายไปอย่างนั้นเลย
ครับ อืม
ถ้าเราไว้ เราว่าร้อยห้าสิบอย่างต้นขนาดเนี้ยเราไว้ร้อยห้าสิบอย่างเก่งเราก็มีตกได้ไม่กี่ลูก
อืม
คงจะได้ไซส์ใกล้เคียงกันหมดอ่ะยังไงก็เกินเนี่ยอย่างเงี้ยยังไงก็เกินไซส์ เนี่ยมันก็ได้ได้ราคาเต็มเต็มไง ส่วนใหญ่เราจะไว้อย่างไง
อืม
ไม่
สรุป
รอบสุดท้ายผมต้องขึ้นไว้ตำแหน่งเองหมดว่าตอนนี้ควรจะไว้เท่าไหร่
อืม
เนี่ยผมต้องขึ้นหมดทุกต้นเนี่ย
อืม ไป
เพราะให้คนงานขึ้นมันมัน ยังไงมันก็ไม่กล้าไว้เหมือนเรา
อ๋อ
มันก็ไว้เกินพอมานับเข้าไปเดียวนู่นสองร้อยสองร้อยกว่าเงี้ย มันโตไม่ได้อะ
ลุงอี๊ดขึ้นไปดูแล้วตัดออกเหรอครับคัดออกเหรอ
ขึ้นไปดูแล้วตัดออก
หลักการคัดลูกทิ้งลูกที่แพ้ใช่ไหมเขาเรียก
อืมดูกิ่งด้วย
ดูกิ่งด้วย
กิ่งนี่ควรมันมันควรจะเอาออกอีกกี่ลูกมันมากมันเยอะเกิน
อืม
แล้วก็
ดูอะไรอีกครับ
ดูกิ่งดูตำแหน่งว่าตำแหน่งมันมันจะเลี้ยงไหวไหม
อืม
เนี่ย
ครับ
หลักการของเรา
หลักการไว้ลูกนะฮะ
หลักการไว้ลูก
แล้วเรื่องของรูปทรงลูกต้องดูด้วยประกอบไหมครับ
ด้วย นะ
อันนี้เป็นปัจจัยที่สามข้อที่สาม
อ่า ตัดแต่งไว้ไว้ลูกเนี่ยเพราะไอ้ช่วงทุเรียนลูกเล็กๆเนี่ยเราจะมองไม่ออกว่ามันจะโตออกมาได้ได้สวยไหม
ครับ
เราก็ต้องมีการผ่าดูเม็ดบ้าง ผ่าดูเม็ดว่าเม็ดมันมันมีเม็ดกี่พู มันตรงกับที่เราเราคิดไว้ไหมว่าตอนนี้ลูกเนี่ยมันน่าจะหายไปพูหรือสองพู เราก็ต้องผ่าดูบ้างว่ามันมีเม็ดไหมถ้ามันมีเม็ดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพองออกมาได้พูเองมันเนี่ย
อืม
ถ้าบางทีมองแล้วมันสวยกลมสวยนะลูกเล็กๆอ่ะ แต่มันเกินต้น หรือบางทีมันมันน้อยชักจะน้อยไปแล้ว แต่แต่มันเก้ก็อยากจะเอาออกแต่เราต้องตัดผ่าดูบ้างถ้ามันมีเม็ดเดี๋ยวมันมันสวยอย่างมัน การตัดแต่งทุเรียนซอยทุเรียน เนี่ย
อืมเราต้องสุ่มตัวอย่างมาด้วย
สุ่มตัวอย่าง แล้วเรามาต้องมามาคำนวณด้วยที่เราประสบการณ์มาว่าอย่างเนี้ยเราออกแล้วมันเป็นยังไงอะไรใช่ไหม
อืมโอ้เป็นงานที่ปลีกย่อย
อ่าละเอียด
ละเอียด
ละเอียดพอสมควร
อืม
ประสบการณ์แม่เนี่ย
ครับผม